สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูเจ้าฟูโซ่ FN527S ครับ จะขึ้นบ่อไหวหรือเปล่าครับ เจ้า CAT320GC ก็ทำทางขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะลองดูเที่ยวแรกครับ เอา อะไร จารย์ไก่ว่าอะไร เดี๋ยวลงไปดูกันครับ จารย์ไก่พูดว่าอะไร อะไร อ๋อ ตรงนี้ไม่มีที่กลับหัวบ่ เขาไม่ได้ทำ นี่ เอ็งขึ้นไปกลับหัวตรงนี้ไก่ จมบ่
ไปแล้ว
มาเลย ลิกบ่ ไอเอฟคะแนนใจจาน โมคะแนนใจ ลิกเต้โม โอ้ ทางขึ้นหโหดครับ ดูจารย์ไก่กลัวจมตรงนี้ครับ จะมาได้หรือเปล่า มันจะจมตรงไหนไก่เอ้ย <laughs> นี่ครับ ทางลงครับ โหด นี่ มีสองพักครับ ทางลง พักหนึ่ง พักสอง โอ้ ต้องใส่ดินตรงนี้อีก นี่ต้องเสริมดินตรงนี้อีก นี่ขึ้นจมตรงนี้แหละ ครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ตอนขึ้นเป็นยังไง ถอยลงมาแล้วครับนี่ ถอยยาวเลยครับ ทางขึ้นโหด <laughs> จะขึ้นไหวหรือเปล่าครับ ดูกันยาวๆ นะครับ คลิปนี้ ดูกันยาวๆ เลยครับ จะขึ้นไหวหรือเปล่า ดูว่าจารย์ต๋องจะใส่กี่ตักก่อนครับ ลองทางก็น่าจะใส่สักสี่ห้าตักก่อน ทางลงโหดๆ เลยครับ ฝนก็รินด้วย ขึ้นไหวหรือเปล่าครับ ก็ยังอยู่กับเจ้า Cat 310 GC Next Gen ครับ จานต๋อง แล้วก็พี่หลงฟูโซ่ FN 527S 10 สปีด นี่ครับ ราชาบ่อดินครับ ขึ้นบ่อนี่โหดๆเลยครับ โอ้ ฝนก็ริน ขึ้นไหวหรือเปล่า ดูกันยาวๆครับ ดูจนขึ้นบ่อเสร็จเลยครับ เอาลองทางขึ้นก่อน โอ้ ใส่เยอะแท้ ลองทางขึ้นก่อน ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย เอา ทางขึ้นโหดๆเลยครับ ชันๆเลยครับ เจ้าราชาบ่อดิน นี่ นี่ครับ เจ้าราชาบ่อดินครับ มีดันตูดครับ FN 527S 10 สปีด เอา ไปแล้วครับ ไปแล้ว จม จม ไป จมครับ จม ไม่ผ่านครับทางขึ้น นี่ ทางขึ้นไม่ผ่านครับ ต้องทำใหม่ครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็พา 10 ล้อไปลงดินก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ